เรียนเชิญนักเรียนโรงเรียนวัดปากน้ำนะครับรวมที่หน้าเวทีตอนนี้เลยนะครับ นักเรียนโรงเรียนวัดปากน้ำทุกคนนะครับนักเรียนโรงเรียนวัดปากน้ำทุกคนนะครับรวมตัวตรงนี้เข้าแถวนะครับป .1 ป .2 ป .3 ไล่ไปเรื่อยจนถึงป .6 นะครับอ๋ออนุบาลก่อนเนาะอนุบาลมาก่อนมาเลยนะครับมา เดี๋ยวเราจะมีการมอบ ทุนการศึกษานะครับให้กับโรงเรียนนะครับ นักเรียนโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดปากน้ำนะครับ นักเรียนโรงเรียนวัดปากน้ำนะครับทุกคนนะครับทุกคนนะครับย้ำว่าทุกคนเข้าแถวหน้าบริเวณหน้าเวทีเลยนะครับ อนุบาลขึ้นทางนี้เลยครับขึ้นทางฝั่งบุทิพย์เลย อนุบาลขึ้นก่อนเลยครับตามด้วยป .1 ป .2 ป .3 เดินตามมาทางนี้ ยูริเดินตามมาทางนี้ นะครับนักเรียน เป็นการมอบทุนการศึกษานะครับและสมทบทุนพระป่าเพื่อการศึกษานะครับโดยคณะเจ้าภาพในงานวันนี้นะครับคือคุณ พันโทหญิงอนันตยาทองเปราะนะครับคุณอรฤทธิ์ทองเปราะนะครับแล้วก็คุณดาวเรืองทองเปราะนะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 80,000 บาทนะครับขอขอบคุณเจ้าภาพในวันนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวนักเรียนทุกคนนะครับจะได้รับทุนการศึกษาขอเสียงปรบมือนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ปีนี้ 80,000 ปีหน้าขอ 800,000 นะครับขอบคุณ นะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณอ้าวเดี๋ยวเด็กๆเราจะรับทุนกันทุกคนเลยนะครับ เด็กๆจะได้รับทุนการศึกษาทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเด็กๆกำลังเข้าแถวนี้นิดนึงนะครับ นะครับ เสร็จแล้วรับจากทุนเสร็จนะครับจะมีคณะเจ้าภาพจะมีกระเป๋าเป็นตุ๊กตาแจกด้วยนะครับจากคุณพี่เสื้อขาวทั้งสองท่านด้านข้างนะครับอ๋อขอขอบคุณมากนะครับ นักเรียนรับแล้วอย่าลืมขอบคุณนะครับยกมือไหว้ขอบคุณด้วยนะครับ ดีมากครับน่ารักนะครับปีหน้านะครับท่านเจ้าภาพจะได้รวมตัวกันมาอีกนะครับ นะครับ เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 80,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ นะครับเราสามารถใช้ในการ บริหารการศึกษาได้ เยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะครับอย่างมากเลยนะครับก็ทางโรงเรียนนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับในความเมตตาของท่านนะครับที่เห็นความสำคัญของการศึกษานะครับก็เลยมอบทุนการศึกษา มาเป็นประธานในวันนี้นะครับเป็นเจ้าภาพงานนะครับ นะครับตอนนี้เด็กๆกำลังรับรางวัลนะครับจากทุกท่านนะครับจากทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับก็เด็กๆรับแล้วอย่าลืมยกมือไหว้ขอบคุณด้วยนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับที่รับของรางวัลแล้วนะครับ ถ้ารับของรางวัลแล้วก็มารอหน้าเวทีได้เลยนะครับ ทีนี้มีคุณ ตากระซิบข้างๆมานะครับว่าคุณแม่ดาวเรืองใช่ไหมครับเคยเป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนวัดปากน้ำด้วยนะครับเคยเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่นะครับท่านก็เลย เมตตามามอบทุนการศึกษาให้กับเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ที่ท่านยังเล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนนะครับเห็นความสำคัญของการศึกษานะครับก็เลย มอบทุนการศึกษานะครับเพื่อ เป็น หลายๆอย่างนะครับให้การศึกษามันเป็นไปได้ด้วยดีครับให้การศึกษามันดีขึ้นนะครับ เด็กๆเดี๋ยวมาเข้าแถวด้านหน้าด้วยนะครับจากการรับรางวัลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับตอนนี้ก็รับรางวัลกันเสร็จอย่าลืมนะครับเด็กๆนะรับรางวัลแล้วอย่าลืมยกมือไหว้ขอบคุณด้วยนะนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญ เรียนเชิญด้านบนนะครับยืนด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวเด็กๆยืนด้านล่างถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขยับมาด้านหน้า นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันสักครู่หนึ่งนะครับ เด็กๆเข้าแถวครับรับรางวัลแล้วเข้าแถวครับ บิ๊กเดินมาฝั่งนี้นะครับบิ๊กเดินมา นะครับ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับถ่ายภาพร่วมกัน เรียนเชิญนายเยี่ยมด้วยครับเรียนเชิญนายเยี่ยมด้วยนะครับ คุณครูทุกท่านด้วยครับคุณครูทุกท่าน ครูหนิฐานะครับครูหนิฐาครูฟันทิพย์นะครับ ครูเอกนรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็